งูยักษ์แห่งกาญจนบุรี ตำนานในเงาสงครามโลก ในปีพ.ศ. 2485 ขณะที่เสียงปืนใหญ่ดังก้องไปทั่วเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ป่าลึกแห่งกาญจนบุรีกำลังเผชิญกับการบุกรุกครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ กองทัพจักรวรรดิญี่ปุ่น พร้อมด้วยเชลยศึก และแรงงานบังคับหลายหมื่นคนกำลังสร้างทางรถไฟสายมรณะ ที่จะเชื่อมประเทศไทยเข้ากับพม่า แต่ในป่าลึกแห่งนี้ มีสิ่งที่พวกเขาไม่เคยคาดคิด กัปตันทานากะ ผู้บังคับบัญชาค่ายแรงงานเขต 7กำลังเผชิญปัญหาใหญ่ แรงงานในความดูแลของเขาหายตัวไปแล้วกว่า 30 คนในช่วง2 สัปดาห์ที่ผ่านมา ทั้งหมดหายตัวในช่วงกลางคืนโดยไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ถ้ำนั่นต้องถูกระเบิดทิ้ง กัปตันทานากะ ชี้ไปที่ปากถ้ำมืดสนิทที่ปรากฏขึ้นหลังจากการระเบิดหิน มันขวางทางรถไฟของเรา และที่สำคัญ แรงงานกลัวมันเป็นพิษ จ่าโยชิดะ หนุ่มน้อยที่เพิ่งจบจากโรงเรียนนายร้อย ได้รับคำสั่งให้พาหน่วยสำรวจเข้าไปในถ้ำพร้อมด้วยแรงงานอังกฤษ 5 คน และคนไทยอีก 3 คน ครับกัปตัน แต่ชาวบ้านบอกว่าถ้ำนั้นเป็นถ้ำศักดิ์สิทธิ์ของพญานาค ไร้สาระ ทานากะตวาดเสียงดัง ไม่มีสิ่งใดที่จะหยุดจักรวรรดิญี่ปุ่นได้
เมื่อเวลาบ่าย 3 โมง หน่วยสำรวจเดินทางเข้าสู่ถ้ำ ถ้ำแห่งนี้ลึกและกว้างมากกว่าที่คาดไว้ ผนังถ้ำมีสีเขียวแปลกๆ ที่เปล่งแสงเรียบๆในความมืด อากาศข้างในหนักอึ้ง และมีกลิ่นเหม็นอับเหมือนซากสัตว์ที่เน่าเปื่อย เดวิด ทอมสัน เชลยศึกชาวอังกฤษ วิศวกรเหมืองเก่า เป็นคนแรกที่สังเกตเห็นร่องรอยแปลกๆ บนผืนถ้ำจ่าโยชิดะครับ เดวิดเรียกเสียงเบา ดูที่พื้นสิ ร่องรอยนี้มันดูเหมือนรอยเลื้อยของงูใหญ่มากๆ โยชิดะส่องไฟฉายลงไปดู ร่องรอยบนพื้นถ้ำกว้างเกือบ2 เมตร ลึกลงไปในดินเหนียว ยาวเหยียดไปในความมืดที่ลึกลงไป มันคงเป็นน้ำไหลกัดเซาะกัน โยชิดะพูดด้วยเสียงที่ไม่มั่นใจ เดินหน้าต่อไป การพบเจอครั้งแรก หลังจากเดินลึกเข้าไปในถ้ำประมาณ 500 เมตร พวกเขาพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ที่มีเพดานสูงกว่า 20 เมตร ในห้องโถงนี้มีแสงเขียวสลัวสลัวที่ออกมาจากเกล็ดขนาดใหญ่ที่ติดอยู่ตามผนัง เกล็ดงู สมชาย คนไทยคนหนึ่งกระซิบด้วยเสียงสั่นเครือ เกล็ดงูใหญ่มากๆ พอพวกเขาเดินเข้าไปใกล้ๆ ก็พบว่าเกล็ดเหล่านี้ใหญ่เท่าฝ่ามือคนใหญ่ และมีสีเขียวมรกตที่เปล่งแสงเรียบๆในความมืด ทันใดนั้นเอง เสียงลึกลับ เริ่มดังก้องขึ้นจากส่วนลึกของถ้ำ เป็นเสียงคล้ายลมหายใจของสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่ เสียงนั้นทำให้อากาศในถ้ำสั่นไหว ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้ สมชายตะโกน และหันหลังวิ่งออกจากถ้ำ การหลบหนีที่ล้มเหลว เมื่อทุกคนเริ่มหันหลังหนี เสียงแปลกประหลาดก็ดังขึ้นจากด้านหลัง เป็นเสียงเอียดเอียดของการเลื้อยที่รวดเร็ว ผสมกับเสียงแสงสู้ซูที่น่าขนลุก แสงไฟฉายของโยชิดะส่องไปด้านหลัง เผลอสิ่งที่เขาเห็นทำให้เขาแทบหยุดหายใจ ร่างขนาดมหึมาที่เปล่งแสงเขียวสลัวสลัวกำลังเลื้อยตามมาด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ ศีรษะสูงกว่าผู้คนเกือบ3 เมตร ตาเปล่งแสงแดงฉานราวกับไฟไหม้ งูยักษ์ เดวิดตะโกนเสียงแหบ ในความมืดและความสับสน หนึ่งในคนไทยวิ่งผิดทางเข้าไปในทางตันของถ้ำ เสียงกรีดร้องสุดท้ายของเขาดังก้องไปทั่วถ้ำ ตามด้วยเสียงเอียดเอียดที่น่าขนลุกและเสียงกระดูกแตก โยชิดะ ซึ่งกำลังถือปืนย่นมาใช้ยิงใส่งูยักษ์ แต่กระสุนเหล่านั้นเด้งออกจากเกล็ดที่แข็งเหมือนเหล็กกล้า เสียงคำรามอันน่าสยดสยองดังขึ้นจากงูยักษ์ เป็นเสียงที่ลึกและดังจนทำให้หินเล็กๆ ร่วงหล่นจากเพดานถ้ำ เดวิดกับแรงงานอังกฤษอีกสองคนวิ่งออกจากถ้ำมาถึงค่าย พวกเขาอยู่ในสภาพที่ตกตะลึง ผมเปียกโชก เสื้อผ้าขาด และสีหน้าซีดเผือด งูยักษ์ เดวิดตะโกนบอกกัปตันทานากะ ในถ้ำนั้นมีงูยักษ์ตัวใหญ่มากๆ มันกินคนไทยไปแล้ว กัปตันทานากะจ้องมองเดวิดด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความโกรธและความสงสัย เจ้าคิดว่าข้าเป็นเด็กที่จะเชื่อเรื่องไร้สาระแบบนี้หรือ แต่จริง ๆ ครับ บิลการ์ดเนอร์ แรงงานอังกฤษอีกคนหนึ่ง พูดขึ้น ผมเห็นมันด้วยตาตัวเอง ใหญ่เท่าต้นไผ่ยักษ์ ตาเปล่งแสงแดง แม้จะไม่เชื่อ แต่กัปตันทานากะก็ต้องการทราบว่าเกิดอะไรขึ้นกับจ่าโยชิดะ จึงสั่งให้จ่าใหญ่ซูซูกินำทหาร 12 คน พร้อมอาวุธหนักเข้าไปค้นหาในถ้ำ ถ้าพบศัตรูหรือสัตว์ป่า ยิงทิ้งเลย และถ้าเจ้าพบว่าโยชิดะกับคนไทยหลบหนีไปฆ่าทิ้งให้หมด ในห้วงของความมืด เมื่อเวลา 20 นาฬิกา หน่วยของซูซูกิเข้าไปในถ้ำ พวกเขาติดต่อกับทางค่ายไว้ทุกๆ 10 นาที ค่ายหลัก ที่นี่หน่วยอัลฟา เสียงซูซูกิแหบๆผ่านวิทยุ พบเลือดและเศษเสื้อผ้าที่ทางเข้าห้องโถงใหญ่ จะเข้าไปตรวจสอบ 10 นาทีผ่านไป เงียบ 20 นาทีผ่านไป เงียบ เมื่อเวลา 20:35 นาทีเสียงกรีดร้องและเสียงปืนดังขึ้นจากถ้ำตามด้วยเสียงที่ทำให้เลือดเย็นเฉียบ มันใหญ่มาก ปืนไม่เข้า อ้า เสียงซูซูกิตะโกนผ่านวิทยุ แล้วก็เงียบลง เมื่อกลางคืนมาถึง เสียงแปลกประหลาดเริ่มดังขึ้นจากป่าลึก ชาวค่ายได้ยินเสียงคล้ายลมหายใจที่ช้าและหนัก เสียงเอียดเอียดของการเลื้อยที่ใหญ่มาก และเสียงไผ่ถูกหักเป็นจำนวนมาก แสงเขียวๆเริ่มปรากฏขึ้นเคลื่อนที่ในป่าลึก ราวกับดวงไฟที่ลอยไปมา ทันใดนั้น เสียงกรีดร้องดังขึ้นจากสวนนอกของค่าย เฝ้ายามคนหนึ่งตะโกนด้วยเสียงสั่นเครือ มันมาแล้ว งูยักษ์มันมาแล้ว
การโจมตีค่าย สิ่งที่ปรากฏออกมาจากป่าลึกทำให้ทุกคนในค่ายต้องตะลึง งูยักษ์ตัวใหญ่มหึมา ยาวกว่า 25 เมตร หนาเท่าต้นไผ่ใหญ่กำลังเลื้อยเข้ามาในค่ายด้วยความเร็วที่น่าเหลือเชื่อ เกล็ดสีเขียวมรกตที่ปกคลุมร่างของมัน เปล่งแสงเรียบๆในความมืด ดวงตาคู่นั้นเปล่งแสงแดงฉาน ราวกับไฟไหม้ และเสียงฟู่ฟู่ที่ออกมาจากปากทำให้อากาศรอบๆร้อนระอุ ยิง ยิงมัน กัปตันทานากะตะโกนสั่งการ เสียงปืนดังราวฟ้าร้อง แต่กระสุนทั้งหมดเด้งออกจากเกล็ดที่แข็งเหมือนเหล็กกล้า งูยักษ์ไม่ได้รับบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย ความหายนะครั้งใหญ่ งูยักษ์เริ่มโจมตีด้วยความโกรธเกรี้ยว หางขนาดใหญ่กวาดผ่านทำให้บารักของทหารญี่ปุ่นพังสลายไปในพริบตา ทหารญี่ปุ่น5คนถูกหางยักษ์ต่อยใส่กระเด็นไปไกล
เสียงคำรามอันน่าสยดสยอง ดังขึ้นจากงูยักษ์ เป็นเสียงที่ลึกและดังจนทำให้แก้วน้ำแตก และหูของคนใกล้ๆเจ็บปวด ปากที่กว้างมหึมาอ้าออกมา แสดงให้เห็นเขี้ยวยาวเท่าขวดเบียร์ที่หยดน้ำลายพิษเขียวๆลงสู่พื้นดินทำให้หญ้าที่ถูกหยดใส่เหี่ยวเฉาทันที ทุกคนหนีออกจากค่าย กัปตันทานากะตะโกนสั่งการ ความโกลาหลประทุขึ้นในค่าย เชลยศึกและแรงงานบังคับต่างวิ่งหนีไปทุกทิศทาง บางคนวิ่งเข้าป่า บางคนกระโดดลงแม่น้ำแคว บางคนซ่อนตัวใต้ถุนบารัก งูยักษ์ไม่ไล่ตาม แต่มันเลื้อยไปที่ที่เก็บอาหาร และกลืนซากสัตว์ขนาดใหญ่ที่เก็บไว้ในคลังทั้งหมด รวมทั้งน้ำมันเครื่องและอุปกรณ์ก่อสร้างบางอย่าง หลังจากกินอิ่มแล้ว งูยักษ์ก็เลื้อยกลับเข้าไปในป่าลึก ทิ้งค่ายที่พังสลายไว้เบื้องหลัง
การรวบรวมกำลัง หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น พันเอกยามาดะ ผู้บัญชาการระดับสูง ได้เดินทางมาถึงกาญจนบุรี พร้อมด้วยหน่วยรบพิเศษ หน่วยล่ามังกร ที่ได้รับการฝึกพิเศษในการต่อสู้กับสัตว์ร้ายขนาดใหญ่ เรื่องนี้ไม่สามารถเผยแพร่ออกไปได้ ยามาดะพูดกับกัปตันทานากะ ถ้าข่าวนี้แพร่ออกไป แรงงานทั้งหมดจะหนี และโครงการทางรถไฟจะหยุดชะงัก หน่วยล่ามังกรประกอบด้วยทหารชั้นเลิศ 20 คน พร้อมด้วยอาวุธหนัก ระเบิดขนาดใหญ่ และสารเคมีพิเศษที่ส่งมาจากญี่ปุ่น ดร.ฮิโรชิ ทานิกุจิ นักชีววิทยาจากมหาวิทยาลัยโตเกียว ที่ถูกเรียกตัวมาร่วมภารกิจ ได้ศึกษาเกล็ดงูที่พบในถ้ำ จากการศึกษาเบื้องต้น ดร.ทานิกุจิรายงาน งูชนิดนี้ไม่ใช่สายพันธุ์ที่เคยพบเจอมาก่อน เกล็ดมีความแข็งเหมือนเหล็กกล้า และมีสารเคมีที่เปล่งแสงฟอสฟอรัส แล้วจะฆ่ามันได้อย่างไร พันเอกยามาดะถาม ระเบิดขนาดใหญ่หรือไฟ ดร.ทานิกุจิตอบ เกล็ดแข็งมาก แต่ใต้ท้องน่าจะอ่อนแอกว่า และมันน่าจะกลัวไฟ
การเข้าสู่ถ้ำครั้งสุดท้าย เวลา 06.00 น หน่วยล่ามังกรเดินทางเข้าสู่ถ้ำพร้อมด้วยไฟฉายใหญ่ ปืนไฟ และระเบิดขนาดใหญ่ 20 ลูก ภายในถ้ำมีการเปลี่ยนแปลงอย่างน่าขนลุก ผนังถ้ำเปียกชื้นด้วยน้ำมันเหนียวหนืดที่มีกลิ่นเหม็นคลืน กระดูกและซากผ้าของทหารและแรงงานที่หายตัวไป กระจัดกระจายอยู่ทั่วพื้นถ้ำ มันกินคนได้หลายสิบคน ทหารคนหนึ่งกระซิบด้วยเสียงสั่นเครือ
เมื่อพวกเขาเข้าไปถึงห้องโถงใหญ่ งูยักษ์กำลังขดตัวอยู่ตรงกลาง ราวกับรู้ว่าจะมีผู้บุกรุกเข้ามา ดวงตาแดงฉานส่องแสงใส่หน่วยล่ามังกร และเสียงฟู่ฟู่ที่น่าขนลุกดังขึ้นจากปากที่กว้างมหึมา ไฟ ใช้ไฟ พันเอกยามาดะตะโกนสั่งการ ปืนไฟถูกจุดขึ้นและพ่นเปลวไฟใส่งูยักษ์ เมื่อไฟโดนเกล็ด งูยักษ์คำรามด้วยความเจ็บปวด และเริ่มเคลื่อนไหวอย่างรุนแรง การต่อสู้อันดุเดือด งูยักษ์โจมตีด้วยความโกรธเกรี้ยว หางขนาดใหญ่กวาดผ่านทำให้ทหาร3คนกระเด็นไปกระแทกผนังถ้ำ ปากกว้างมหึมางับใส่ทหารคนหนึ่ง แต่เขาหลบได้ทัน ระเบิดลูกแรกถูกขว้างใส่ แต่ระเบิดกลิ้งไปติดอยู่ที่ผนังถ้ำ การระเบิดทำให้หินร่วงหล่นลงมา แต่ไม่ทำร้ายงูยักษ์ ที่ใต้ท้อง ยิงที่ใต้ท้อง ด็อกเตอร์ทานิกุชิตะโกน ไฟที่พ่นต่อเนื่องทำให้งูยักษ์เจ็บปวดและเริ่มอ่อนแรง เมื่อมันยกส่วนหน้าขึ้น ใต้ท้องที่อ่อนแอก็เปิดออกมา ระเบิดลูกที่สองถูกขว้างใส่ใต้ท้องงูยักษ์ได้สำเร็จ การระเบิดทำให้เลือดสีเขียวมรกตพุ่งออกมา และเสียงคำรามอันน่าสยดสยองดังก้องไปทั่วถ้ำ งูยักษ์ที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส เริ่มเคลื่อนไหวอย่างบ้าคลั่ง ร่างขนาดมหึมาพุ่งเข้าใส่ผนังถ้ำทำให้เพดานเริ่มร่วงหล่นลงมา ถ้ำจะพัง ออกไปเดี๋ยวนี้ พันเอกยามาดะตะโกน แต่งูยักษ์ไม่ยอมตาย มันเลื้อยตามหน่วยล่ามังกรที่กำลังหนีออกจากถ้ำ เลือดสีเขียวไหลกระจายไปทั่วพื้นถ้ำ การระเบิดถ้ำ เมื่อทุกคนออกจากถ้ำได้สำเร็จ ระเบิดขนาดใหญ่ 15 ลูกที่วางไว้ในถ้ำก็ระเบิดขึ้นพร้อมกัน เสียงระเบิดดังสนั่นไปทั่วหุบเขา ควันและฝุ่นกระจายไปทั่วท้องฟ้า ปากถ้ำถูกหินขนาดใหญ่ปิดทับ และเสียงคำรามสุดท้ายของงูยักษ์ดังขึ้นจากใต้ซากหิน
ความเงียบหลังพายุ หลังจากการระเบิดถ้ำแล้ว 3 วัน ความเงียบปกคลุมป่าลึกกาญจนบุรี ไม่มีเสียงแปลกประหลาดใด ๆ ดังขึ้นอีก การก่อสร้างทางรถไฟดำเนินต่อไปได้ตามปกติ พันเอกยามาดะรายงานต่อกองบัญชาการว่า ภารกิจเสร็จสิ้น ศัตรูถูกกำจัดแล้ว และสั่งให้ทุกคนปิดปากเรื่องที่เกิดขึ้น
ตำนานที่ไม่มีวันตาย 30 ปีหลังจากสงครามสิ้นสุด ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ถ้ำเก่า ยังคงได้ยินเสียงแปลกๆ ในบางคืน เสียงหินที่เคลื่อนไหวเบาๆ เสียงลมหายใจที่ลึกและช้า นักท่องเที่ยวที่เดินป่าในพื้นที่ใกล้ๆ รายงานว่าเห็นแสงเขียวๆ เคลื่อนไหวใต้ซากหิน และรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่ผิดปกติ คำถามที่ไม่มีคำตอบ งูยักษ์ตัวนั้นตายจริงหรือไม่ ด็อกเตอร์ทานิกุจิที่ยังคงศึกษาเกล็ดงูอยู่ เชื่อว่าสิ่งมีชีวิตที่มีความสามารถในการปรับตัวและสร้างพลังงานจากรังสี อาจสามารถรอดชีวิตได้แม้ในสภาพที่ถูกฝังใต้หิน ถ้ำที่ถูกปิดด้วยหินไม่เคยมีใครเข้าไปตรวจสอบอีก เพราะรัฐบาลไทยได้ประกาศให้พื้นที่นั้นเป็นเขตอันตราย และห้ามผู้คนเข้าไป ทุกคืนพระจันทร์เพ็ญ ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้ๆ จะได้ยินเสียงขูดขูดของหินที่เบาและน่าขนลุก ราวกับมีอะไรพยายามขูดหินออกจากข้างใน การก่อสร้างทางรถไฟสำเร็จเสร็จสิ้นในปี 2483 แต่ด้วยค่าใช้จ่ายที่สูงมาก ไม่ใช่เพียงแค่เงินทองเท่านั้น แต่ยังรวมถึงชีวิตของคนหลายพันคนที่หายตัวไปอย่างลึกลับ